ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุหรือพระเขี้ยวแก้วนะครับจากจีนมาประดิษฐานในประเทศไทยครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเรามาพูดคุยกับท่านปาณิดล ปัจฉิมสวัสดิ์รองอธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณทรงพลคุณณัฐพงศ์ครับ
ครับท่านครับอยากจะทราบถึงที่มานะครับในการที่อ่าการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วในครั้งนี้ที่จีนมาที่ไทยครับ
ครับขอบคุณครับก็ที่มาก็คืออย่างนี้ครับทางรัฐบาลไทยแล้วก็รัฐบาลสาธารณประชาชนจีนนะครับก็ได้เห็นชอบร่วมกันให้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วนะครับจากวัดหลิงกวงกรุงปักกิ่งมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณท้องสนามหลวงนะฮะโดยมีวัตถุประสงค์ก็คือสองประการหลักอย่างแรกก็คือเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในปีมหามงคลพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับและอีกโอกาสหนึ่งก็คือการครบรอบ ห้าสิบ ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยมีการอัญเชิญมาประดิษฐานตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาที่ผ่านมานะครับแล้วก็ท่านก็จะอยู่ที่เมืองไทยจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมระยะเวลา เจ็ดสิบสาม วันนะครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับก็อย่างอย่างที่เรียนไปก็คือเป็นกิจกรรมที่เราจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีมหามงคล ที่สำคัญยิ่งของชาวไทยทั้งปวงนะครับและอีกโอกาสหนึ่งก็คือ ในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนก็จะเป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงมิตรภาพอันยาวนานระหว่างทั้งสองประเทศนะครับแล้วก็ย้ำถึงความสำคัญของแนวคิดจีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกันนะฮะแล้วก็เป็นรวมทั้งแนวคิดการการผลักดันการสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกันระหว่างไทยกับจีนด้วยครับ
ครับ
ครับ รัฐบาลจีนเคยอนุญาตให้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานในประเทศไทยมาก่อนหรือไม่ครับท่านครับ
ครับเคยครับจริงๆเนี่ยที่ที่ผ่านมาเนี่ยทางรัฐบาลจีนเองเนี่ยได้เคยอนุญาตให้อัญเชิญพระเขี้ยวแก้วนะฮะจากวัดหลิงกวงปักกิ่งเนี่ยไปประดิษฐานเป็นการชั่วคราวในประเทศต่างๆมาแล้วหกครั้งนะครับ แล้วก็ในหกครั้งนั้นเนี่ยหนึ่งครั้งเคยมีการอัญเชิญมาประเทศไทยแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะฮะซึ่งครั้งนั้นเนี่ยก็อัญเชิญไปประดิษฐานณ พุทธมณฑลในสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับ
ครับแล้วในครั้งนี้มีรายละเอียดอย่างไรครับท่านครับ
สำหรับครั้งนี้ครับเราได้อัญเชิญมาแล้วก็อย่างที่ผู้ฟังทุกท่านคือคงได้เห็นในในข่าวในในข่าวนะครับแล้วก็มีประชาชนจำนวนมากเนี่ย ไปไปสักการะนะฮะณพื้นที่ณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับอย่างที่เรียนไปครับก็การประดิษฐานเนี่ยก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สี่ธันวาที่ผ่านมาจนถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด รวมระยะเวลา เจ็ดสิบสาม วันนะครับแล้วก็จะอัญเชิญท่านกลับประเทศจีนเนี่ยในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับประชาชนสามารถเข้าไปสักการะพระเขี้ยวแก้วได้ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมาโดยสามารถไปได้ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าจนถึง สองทุ่มของทุกวันครับ
ครับแล้วในส่วนนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศนะครับมีบทบาทในการเตรียมงานครั้งนี้แล้วก็ภารกิจครั้งนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับทางกระทรวงการต่างประเทศเราก็ประกอบด้วยมีมีหลายหน่วยงานภายใต้กระทรวงการต่างประเทศที่มีบทบาทในการประสานงานในเรื่องนี้นะครับไม่ใช่แค่ทางกรมสารนิเทศ
ครับ
แน่ๆก็คือทางสถานเอกอัครราชทูตไทยที่กรุงปักกิ่งนะครับ อันนี้ที่ประเทศจีนนะครับแล้วก็ที่ส่วนกลางเนี่ยก็ทั้งกรมสารนิเทศแล้วก็กรมเอเชียตะวันออกเนี่ยก็ได้มีบทบาทในการประสานงานกับฝ่ายจีนอย่างใกล้ชิดนะครับฝ่ายจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงานกิจการศาสนาแห่งชาติจีนเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบกิจกรรมครั้งนี้ของฝ่ายจีนแล้วก็ของฝ่ายไทยเนี่ยเราก็ได้ประสานงาน
ครับ
อย่างใกล้ชิดนะครับกับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งท่านเป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักของฝ่ายไทยในการเตรียมการสำหรับการอัญเชิญครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็นอกและบทบาทสำคัญที่กระทรวงการต่างประเทศได้มีส่วนสนับสนุนภารกิจอันมีความสำคัญเนี่ยก็ประกอบด้วยการร่วมหารือวางแผนการอัญเชิญมาการอำนวยความสะดวกในการแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างฝ่ายไทยกับฝ่ายจีนนะครับรวมทั้งทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยยังได้รับมอบหมายให้เป็นหน่วยงานเจรจากับฝ่ายจีนในการยกร่างความตกลงระหว่างรัฐบาลทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับสำหรับการอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วมาประดิษฐานที่ประเทศไทยซึ่งได้มีการจัดพิธีลงนามไปแล้วเรียบร้อยนะครับความตกลงดังกล่าวเนี่ยเมื่อวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมาที่กรุงปักกิ่งก่อนที่เราจะอัญเชิญท่านมามายังประเทศไทยครับ
ครับ
ครับ
ท้ายนี้ท่านมีอะไรฝากเพิ่มเติมถึงผู้ฟังทางบ้านไหมครับ
ครับก็การการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วมาประดิษฐานในไทยเป็นการชั่วคราวครั้งนี้เนี่ย ถือเป็นโอกาสสำคัญยิ่งนะครับไม่ใช่เพียงแค่สำหรับชาวไทยและชาวจีนเท่านั้นแต่ยังเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวพุทธทุกคนที่จะมาร่วมสักการะพระเขี้ยวแก้วนะครับ
ครับ
กิจกรรมครั้งนี้ก็เป็นการเฉลิมฉลองวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศที่มีสายสัมพันธ์อันลึกซึ้งแล้วก็แสดงถึงความเคารพที่มีมีระหว่างกันของทั้งสองประเทศด้วยนะครับอยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วยครับว่าในช่วงเจ็ดสิบสามวันเนี่ย นอกจากสาระแล้วเนี่ยนะครับจะมีการจัดกิจกรรมทางพุทธศาสนา หลายหลายครั้งที่ท้องสนามหลวงตลอดแทบจะตลอดระยะเวลานะครับผมขออนุญาตแจ้งให้ทราบถึงกิจกรรมสำคัญสำคัญนะครับอันแรกก็จะมีกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ครับ
ครับ
นะฮะวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และต่อด้วยกิจกรรมทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ครับ
ถัดมาก็จะมีกิจกรรมเนื่องในวันตรุษจีนในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นะครับ และยังจะมีกิจกรรมเนื่องในวันมาฆบูชา ซึ่งกำหนดจัดวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศก็อยากจะขอเชิญชวนสาธารณชนประชาชนทุกท่านเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์นี้โดยพร้อมเพรียงกันณท้องสนามหลวงนะครับ เพื่อไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วนะครับ แล้วอย่างที่เรียนไปนะฮะว่าจะประดิษฐานอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยระหว่าง ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าถึง สองทุ่มถึงทุกวันครับ
ครับ วันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านปาณิดล ปัจฉิมสวัสดิ์รองอธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศที่มาพูดคุยกันครับ วันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็หวังว่าทั้งคุณทรงพลและคุณณัฐพงศ์ก็จะได้มีโอกาสไปสักการะท่านด้วยนะครับที่
ครับ
ครับ
บริเวณท้องสนามหลวงครับ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ